ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา พระเจ้าผู้เป็นที่รัก ขอบคุณพระองค์ที่นำข้าพระองค์กลับไปมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระองค์ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่กำลังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว ความสัมพันธ์ระหว่างญาติ มิตรสหาย ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน ในความไม่สมบูรณ์ของเราทำให้หลายครั้งเรามีความขัดแย้ง เราสร้างบาดแผล รอยร้าว หรือความเจ็บปวดให้กันและกันอยู่เสมอ ขอพระเจ้ายกโทษความผิดพลาด และขอพระองค์ฟื้นฟูทุกความสัมพันธ์ ขอพระองค์เยียวยาทุกบาดแผล ทุกความเจ็บปวดในใจ ให้เราสามารถยกโทษและให้อภัยต่อกันและกันได้อย่างจริงใจ ขอที่เราจะรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง กลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และขอที่เราจะมีหัวใจเหมือนพระเยซู และรักพระองค์มากขึ้นด้วย อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน